สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ก็มาพบกับมามี Oscar อีกนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าราคาจริง 6 ไร่มามีจะได้เงินกี่บาทนะ จะบอกว่าขายจนดึกจนดื่นค่ะนะคะ ราคานี้เป็นราคาจริงนะ ขายจริงกข15นะ เจ้าสดค่ะทุกคนค่ะนี่กำลัง เกี่ยวกันเลยเกี่ยวกันดึกๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกี่ยวเสร็จเราจะไปขายกันตอนดึกคืนนี้ จะได้เงินกี่บาทนะ กว่าจะตื่นมาทุกคนค่ะ เอ้ย กว่าจะได้นอนเนาะ ดูค่ะ เกี่ยวกันแบบนี้เลยนะคะ ช่วงนี้กันนะคะพฤศจิกาธันวา กว่ารถเกี่ยวเขาจะว่างทุกคน นะคะ กว่ารถเกี่ยวเขาจะว่างนะ ช่วงนี้ก็รถเกี่ยวก็จะคิวแน่นๆนะคะ ทุกคนค่ะ กว่าจะได้คิวนะ มีเกี่ยวแบบกลางคืนนี้ตลอดนะทุกคน อาจจะแบบตีหนึ่งก็ได้เกี่ยวนะ ทางบ้านมามีนะคะ เดี๋ยวเราดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเทข้าวเหรอเดี๋ยวเอาไปลานค่ะทุกคนค่ะ ไปลานนะคะ ไปร้านขายข้าวค่ะ แปลงนาตัวนี้อยู่ที่อำเภอปาปากนะทุกคนค่ะ นะอยู่ปาปากค่ะ จังหวัดนครพนมนะคะ เรามาดูราคาข้าวสดกันนะคะ วันนี้นำเสนอเป็นราคาจริงนะทุกคนค่ะ ขายจริงตามบิลนะ ราคาในโรงสีเลย ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ร้านนะ ร้านขายข้าวค่ะ นี่น้ำหนักขาเข้าขาออกนะทุกคนค่ะ ดูตามนี้ได้เลยนะคะ นี่เลย นะ ร้านนี้ก็ซื้อกันดึกซื้อกันดื่นจริงๆนะ คืนนี้หมามีไม่นอนนะคะ ทุกคนมาขายข้าวกันค่ะ มาเบิ่งค่ะว่าจะได้เงินจากบาทนะ คืนนี้ไม่นอนนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาขายข้าวกันนะ ช่วงนี้ประมาณทุ่มกว่านะคะทุกคนค่ะใกล้จะ2 ทุ่มแล้วนะไม่ต้องอาบน้ำไม่ต้องกินข้าวนะคะขายข้าวก่อนทุกคนค่ะราคาปีนี้ก็ดีกว่าปีที่แล้วนะปีที่แล้วมามีจำได้ว่าขายไป6 บาท7 บาทเนาะประมาณนี้ปีนี้บอกเลยว่าหลักสิบนะคะแต่ก็ต้นทุนก็สูงจริงๆนะคะค่าปุ๋ยแพงชิบหายเอ้ย ค่าปุ๋ยแพงจริงๆค่ะทุกคน นะ
พอปล่อยก็ปล่อยเลยผม ไหน แล้วต่อเลยแม่ครู ครูอันนี้ผมเคยเรียนนะ เอา ครูมันด่าแม่ผมครับ
มาแล้วทุกคนค่ะข้าวเรานี้นิดเดียวเลยนะข้าวคนอื่นนี่เต็มลานเลยทุกคน ข้าวประมาณ6 ไร่นะ6 ไร่โดยประมาณค่ะทุกคนค่ะ นะ เกี่ยวไปเรื่อยๆค่ะเกี่ยวไปเรื่อยๆอ่ะเนี่ยขาออกนะเดี๋ยวเรามาลบกันมาทุกคนมาดูค่ะราคาตามบิลนี้เลยนะได้เงินเท่านี้ค่ะวันนี้นะคืนนี้นะข้าวเย็นไม่กินค่ะราคาข้าวเปลือกล่าสุดนะทุกคนวันนี้ค่ะเป็นคืนวันที่7นะคะ7 พฤศจิกายน 2565 นะคะราคาข้าวเจ้ามะลิสดนะกข15ค่ะทุกคนราคาตันละ 11,666 บาทค่ะหรือกิโลละ11 บาทนะ66 สตางค์ทุกคนได้เงินเท่านี้ค่ะนะ6 ไร่ค่ะสวยๆค่ะ 22,750 บาทค่ะทุกคนค่ะเป็นไงบ้างพื้นที่ของทุกคนราคาเท่าไหร่อย่าลืมนะร่วมกันคอมเมนต์ได้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะแล้วพบกันใหม่ที่คลิปหน้านะทุกคนค่ะราคาตามนี้เลยนะดูป้ายค่ะสิ่งเจือปนและความชื้นไม่มีหักนะ 0% ค่ะสำหรับวันนี้มามีขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ที่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายขอบพระคุณทุกคนนะคะ